บ้านทำนาเกลือครับ เอามามาต้ม
ก็มาต้ม
มาต้ม
นี่ครับอาจารย์
สุดยอดเลยครับผม
เนี่ยก็คือเขาเขาเขาจะดูดขึ้นมาแล้วเขาก็ปล่อยให้มันแห้ง
นี่ครับ ตัวนี้อยู่ที่อำเภอกุดเรือคำจังหวัด
สกลนครครับ
โอ้จังหวัดสกลนครมีนาเกลือด้วยครับพี่น้องดูดีครับ สุดยอดเลย นี่ครับขาวๆครับเขาจะมาตักเอาไปต้มต่อ
แล้วก็มันที่
คือน้ำตัวนี้เขาเขามาดูดมาจากข้างล่างเนาะ
แม่นครับดูดมาจากข้างล่างครับมาปล่อย
อ๋อตัวนี้ข้างล่าง อ๋อนี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นลมต้มอยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับอืมจะไปลงต้มต่อครับ แล้วก็เอาไปต้มต้มก็จะเป็นเป็นตอนเลยทีนี้
นะครับเป็นสีขาวเลยแหละครับ
<laughs> เป็นเกลือสีขาวเลยพี่น้อง นี่ครับลง ลงต้มครับ ไม่นี่ไม่ต้องห่วงแล้วแม่มาอยู่ค่าเนี่ยนี่
เกลือขาวๆนะที่เราจะคุมไปครับ
ครับ
นี่นี่ครับ
อ๋อนี่ครับในถุงกระสอบนี่ครับเป็นเกลือครับเกลือสินเท่า